What's up guys and welcome back and welcome to GN Gamer Survival Game. โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการ GNgamer Studio นะครับและวันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft กันแน่มาเล่น Minecraft กัน แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับWelcome to GNgamer Survivor Game นะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ย เรามาถึง EP เท่าไหร่กันแล้ว EP อะไรนะ16 17 น่าจะ 17 นะครับผมถ้าจำไม่ผิดแม่ง <laughs> โอเคครับ EP ที่แล้วเนี่ยเราทำถึงไหนนะโอ้แม่งเผาเนื้ออยู่เลยเฮ้ย จุ๊บแดกเลย ไม่ได้ครับ ทรัพยากรการผสมพันธุ์เราหมดเลยเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะฮะ แม่ง ต้องขยายฟาร์มเป็นกิจการ <laughs> มาปลูกแถวบ้านแน่เนี่ยนะ โอเค เก็บไป ปลูกไปเก็บไปปลูกไป เก็บพายปลูกพาย เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเพาะปลูกอีกชิ้นหนึ่ง เพื่ออะไรวะ แบบวางโอเค มา วันนี้เรามาทำอะไรดีครับ40ละกันเนาะโอเค ไปดูข้างล่างดีกว่าเหลืออะไรมั่ง ป้าเจ้าเสร็จแล้ว ข้างบนครับมีอะไรอีก แล้ว EP นี้กูจะทำอะไรนี่เนี่ย โอเคเราไปหาแร่ในเหมืองต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนไปเราต้องมีการ เตรียมอ้าวไม้มีแล้วนี่หว่า สอง โอเค โอเค No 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 โอเค โอ้ จุ๊บมาลุย ลงเหมืองเดิมมันแหละนะฮะไปให้สุดนะครับเจอไดมอนด์ตั้ง 3-4 ก้อนแม่ไม่ได้ <laughs> นะฮะ โอ้ เดี๋ยวลงเหมืองก่อนค่อยไปทำอย่างอื่น ขอลงเหมืองหาแร่หาอะไรก่อนนะฮะ วันนี้พี่ไอ้มันก็หายเหมือนเดิมนะฮะไม่ต้องสงสัยไม่เป็นไรถ่ายต่อ นะครับ โอเค ลงไป ฉันเดินลงไป ถึงไหนแล้ววะเนี่ย โอ้สุดแล้ว ไปไหนต่อดีครับท่านผู้ชมที่เขาลบลักครับ นี่อะไรเนี่ย ใส่เพียมาขุดไว้ โอ้โห ดูแกเว้น redstone ไว้อีกแล้ว ไอ้พวกไม่เห็นคุณค่าของแร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจัดของก่อน นี่ จะได้ไม่ต้องมาแบบ เปิดหลายรอบนะฮะ โอเค ขุดไปเลย redstone ของแร่ตำนานด้วยนะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราขุดต่อไปอีกดีกว่า เฮ้ย เพลง Minecraft ขึ้นคนแขน stand up โอเค กูจะล่อเหมืองเนี่ยนะ แปลกใจทำไมไม่เจออะไรเลยอ่ะนะ เฮ้ย ทางนี่เปลี่ยว น่ากลัวกูกลับดีกว่า ได้ยินเสียงเหมืองมาผมไม่ค่อยมีอารมณ์ลง <laughs> ขอกลับบ้านไปเอาท็อตก่อนดีกว่า ผมจำทางกันแล้ว ทางนู้นอะจำได้ไหม EP แล้วที่เราไปเจอ creeper เจออะไรข้างบนน่ะ ป่ะเราไปทางนั้นกันดีกว่า แร่เหมือนจะ เฮ้ย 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 ไม่ได้ ร้อนนะฮะ เฮ้ย เล่นคนเดียวกวางไงไม่รู้ สัตว์เฮ้ย ต้องหาเพื่อนเล่นด้วย แต่วันนี้เพื่อนไม่มา เพื่อนไม่อยู่ เฮ้ย เดี๋ยว มันจะกากเกินไป เอาแม็กก็ไม่ดี มินิพอนะฮะ เดี๋ยวแม็ก เดี๋ยวคอมกากไม่ไหวนะฮะ นี่ก็ถ่ายแบบไอ้ฮาร์ปนะฮะ ภาพอาจจะไม่ชัดเท่ากับ EP ก่อนๆนะ ก็ขออภัยนะฮะ เพราะว่า เราเนี่ยจะผมจะวางโปรเจกต์ไว้คือเราจะถ่ายหลาย EP ภายในวันเดียวนะครับผม แล้วก็ยังไงอ่ะ มันแบบ ไดก็อย่า อ้อ เห็นไหม เนี่ย มันยังแหลกเลยนะฮะ เพื่อป้องกันความแหลกก็ทนดูภาพกากๆกันไปก่อนนะครับ รอผมได้คอมใหม่ ผมได้คอมใหม่ชาติไหน วันนั้นแหละคุณจะได้เห็นรายการผมนะฮะ แบบภาพชัดๆ HD อะไรเงี้ย <laughs> นะครับ โอเค ทางขึ้นนี่กูขึ้นบ่อยจำได้ละ เห็นประตูล็อกแล้วหมั่นไส้เหลือเกิน ข้าวก็ไม่โตที วัวก็รอผสมพันธุ์เต็มแก่แล้ว จะเมาเลยนะ อ๋อ ทอช โอเค อะไรอยู่ I'm game โอเค ประมาณ4อัน ประมาณนั้น ปึ๊บ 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 อ้าว 9 อัน เหลือเท่าไหร่เนี่ย 2 อัน ไปเหอะนะฮะ เผื่อเจอถ่าน จะได้คราฟท็อตเลยนะฮะ ง่าย เจอนิโม แม่งซิงเกิลนะฮะ จะบูแหลกก็ไม่ได้นะครับ มันมีคำสั่งอะไรวะ ตายของไม่ตกใช่ไหมเออ ไม่รู้ว่ามันได้เปล่านะ เพราะว่าผมเฮ้ย Creeper Creeper Get the out of here Creeper fuck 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 you fuck you yeah man what the fuck <laughs> แม่งเบิ่มเลย นี่อะไรเนี่ย จำทางไม่ได้ อีการปราบ creeper นี่มันยากจริงๆเลยนะ โอเค ผู้แถวนี้อาจจะมีพลังงานครับแหลก <laughs> โอเคครับเราไปบูน้ำมนต์นู่นดีกว่านะฮะ ผมปักไฟไว้เยอะๆ ตรงนี้เปล่า นี่ไงไฟ เยอะๆเยอะๆนี่ ตรงนี้มีน้ำอ่ะขึ้นไปยังไงดี เดี๋ยวนะผมขอใช้สมองอันฉลาดน้อยของผมก่อน โอ้โหสตองโฮเนี่ย Good morning monster โอเค no monster ไม่มี monster ท็อตอยู่ไหนเดี๋ยวจะถึงกาลาวสานถ้าไม่มีท็อตนะฮะ โอเคตอนนี้ เราอยู่ในพื้นที่สีแดง พื้นที่อันตราย ที่มีแต่สิ่งร้ายๆรอบข้าง เราจะต้องปักไฟ และวิ่งไป แล้วก็ปักไฟให้มันสว่างนะฮะจะได้ไม่มีตัวหาอะไรเกิดขึ้นมา ตรงนี้นี่กลัวมากเลยนะฮะถ้าเกิดมีตัวอะไรเกิดขึ้นมาเดี๋ยว กูจำทางกลับไม่ได้ขุดให้มันเป็นจุดเด่นกันรูตรงนี้ ตรงนี้มีเหล็กด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร มา ช่างมัน โอเคขุดไป ขุดไป โอเคตรงนี้เป็นน้ำ ซอมบี้ ซอมบี้ลี่ลี่ โอเคครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวังและจุดนี้เพราะว่า ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ อาจจะมี monster ซ่อนอยู่แถวนี้ หลอน นะครับเล่นคนเดียวนี่เสียวมากเลยมาครับ เฮ้ยกลัวเจอตัวอะไรจุง นะครับ ไปกันเถอะนะฮะ ไหนๆก็มาละไปบู๊กันดีกว่านะฮะอุ้ยโห Spider Spider Man fuck you man fuck you man fuck you yeah yes หมอยแผ่นดินครับ <laughs> กูจะออกไอสอดเสือทำไมวะเนี่ย yes โอ้ นี่มันสวรรค์ชัดๆเลยนะ ดูสิมีซอมบี้ด้วยสวรรค์ <laughs> ไอ้เหี้ยซอมบี้มีสวรรค์เอ้ยสวรรค์มีซอมบี้เอ้ย มึงใช่ไหมต้นเหตุเสียงตายซะเถิดมึงโอ้โหดอกปลาเส้นเบนโตะ ไอตัวขายปลาเส้นไอจัดไอแจ็คกวยหัวขี้ไอแจ็คกี้โอ้โหซอมบี้มาจากไหนวะ ไม่นะไม่ใครจะตายตรงนี้ไม่ได้ข้าจะเกมค้างกระตุกอึดเว้ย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 กูไม่ตายง่ายหรอก แต่กูจะตายง่ายๆก็ต่อเมื่อมึงรุมกูแค่นั้นแหละ โอเคครับเห็นไหมฮะนี่คือจุดเริ่มต้นเท่านั้นเวลเรา15นะฮะเวล15จะหายภายในพริบตาเลยเวล1นะครับถ้าเกิดเราตายนะฮะ พยายามปักไฟในจุดที่มืด รวยนะฮะ พยายามหาถ่านด้วยจะได้เอาไปทำช็อต ลงเหมืองคนเดียวแล้วแม่งเสียวไส้ชีพหาย นายพาพี่ไอมาถ่ายด้วย แต่ลืมอ่ะพี่แกงใส่เล่น APB อยู่มั้ง <laughs> ได้แล้ว อู้ถ่านนี่ไงเชื้อเพลิงในการทำทอชของเรา และเป็นเชื้อเพลิงในการเผาอาหารหรือเผาอย่างอื่น เราต้องขุดไปนะฮะไอ้ถ่านเนี่ยนะฮะมันเอาไว้เผานะครับบอกไว้เผื่อคนเล่นใหม่นะไม่รู้ ขุดแล้วมันจะได้บล็อกถ่านไอ้แดงๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึงไอ้ redstone นะ ไอ้นี่เขาเรียกว่า black stone ครับทุย <laughs> จะหลอกเด็กใหม่ให้เรียกชื่อผิด <laughs> โอเค เจออีกละ ไปให้หมดครับแร่ไม่ต้องเผื่อแผ่ใครครับเพราะในนี้กูเล่นคนเดียวนะฮะ ซอมบี้ไม่เอาไปใช้หรอกนะฮะมันตายแล้วนะฮะ แค่เป็นศพเดินได้แค่นั้นแหละ <laughs> โอเคตอนนี้บรรยากาศเงียบมากเลยเพราะว่า monster เนี่ยค่อนข้างที่หายไปแล้วตอนนี้ ตอนนี้เลยยังไม่เจอพลังงานนะครับ โอเค ปัญหาคือถ้าเกิดเดินมั่วเนี่ยจำทางกลับบ้านไม่ได้นี่แบบยุ่งเลยนะฮะยุ่งเลย เป็นอะไรที่แม่งยุ่งมาก โอเคตอนนี้เราโอ้ได้ครับ เสียงเมือง มันร้อน รู้แจ็คกี้มึงโผล่มาจากตรงนี้ อะจึ๊บปักไฟ อะจึ๊บ ลาวา ลาวาต้นกำเนิดของ Energy พลังงานนะ หรือเปล่าไม่รู้ ไปดีกว่าครับ เฮ้ยอยู่ไว้เท่าไหร่ Y12 อาจจะมีไดมอนด์ก็ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูจำทางกลับบ้านไม่ได้ เดี๋ยวขอโดทานกัน อาจจะมี diamond หรืออาจจะตกลาวาตายก็ได้ <laughs> ห่วงอย่างนั้นนะฮะ ขุดเหมืองนี่ พี่ๆน้องๆต้องระวังนะครับ เพื่อนๆด้วยนะฮะ อันตรายอย่างยิ่งยวดมหาศาลนะครับ ไอ้ลาวาเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณไม่ระวังเนี่ย หามคุณอาจจะเต้นกันนำสไตล์ก่อนวัยอันควรก็ได้ <laughs> นะครับ อะไรประมาณนั้น โอเค ไปนี่ว่ะ ไปหา diamond กันนะฮะ ลาวาแบบเนี้ยเป็นจุดหน้าของใส่ครับ มันอาจจะมี diamond ซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ เราต้องขุดครับ ขุดรอบๆตัวลาวามันเลยนะฮะ ลกตานะ ขุดไปเถอะนะฮะ pickaxe หินหาง่ายแล้ว เราจะไม่ใช้ pickaxe เหล็ก เพราะว่าประหยัดนะครับ นี่กูเป็นคนประหยัดอดออมนะอุ้ยเกือบเดินซิ่งลงไปในลาวาแล้วเมื่อกี้ เกือบสไลเดอร์แล้วโชคดีนะ โอ้โห ถ้ามีใครมาแฟบไว้แถวนี้นะผมลื่นแฟบตกลาวาตายเลย <laughs> นะครับ ไม่ดีนะฮะ มาแฟบกลาง Minecraft ไม่ได้ครับ เดี๋ยวคนอื่นลื่นตกลาวาตายคุณจะรับผิดชอบไง <laughs> นะครับ โอเค ทำไงต่อดี เราต้องขุดออกไปอีกบล็อกหนึ่ง เพื่อทำการหา diamond นะฮะ หลังจากนั้น เราจะแหก <laughs> เราจะขุด ไม่ใช่แหกฮะ เราจะขุดลงไปอีกนะฮะ เพื่อหานะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าแถวนี้แม่งไม่มีจริงๆนะฮะ มันต้องมีสิ ศรัทธาอันแรงกล้าของฉัน มันบอกว่ามันอยู่แถวนี้ ไม่ใช่ lapis <laughs> สงสัยศรัทธาแรงกล้ากูว่าวแล้ว เฮ้ย ไม่ได้ครับ lapis มัน เอ้ย นี่ไงเห็น โอ้ศรัทธาแรงกล้า ศรัทธาแรงกล้าของข้านั้นทรงผลแล้ว สำลิดผลแล้วศรัทธาแรงกล้า อะนุงนุงนี่นิ่งนี่นิ่งนิ่งโอ้โน เกือบไปละ อันตรายจริงๆ เราจะ ขุดมัวไม่ได้ ไอ้ย่าได้ตั้ง6ก้อน เยสดีใจห่ำบินสไลเดอร์เจอ redstone นี้ด้วยเห็นไหมฮะ มีแร่รอบๆด้วย เอา lapis ไปด้วยนะครับ โอ๊ย What the hell is this ไม่ใช่ขุดลงไปเจอลาวานะ โอ้โห กูร้องไห้เป็นภาษาเกาหลีเลยนะ <laughs> โอเค แถวนี้มี diamond แล้ว แสดงว่าแถวนี้ต้องไม่มีนะครับ เพราะว่า diamond แร่มันจะไม่อยู่ติดกันนะฮะ อยู่ห่างกันนิดๆหน่อยๆ อ่ะ คุณเริ่มเดินมาเรื่อยนะฮะ ท่านผู้ชมช่วยจำทางหน่อยนะ ทางกลับบ้านนะฮะ เดี๋ยวตอนผมเดินนี่ก็บอกด้วย เอ้ยพี่เนมเดินทางนี้นะ ทางนี้นะ อะไรเงี้ย พยายามบอกหน่อยนะฮะ อ่ะ แล้วกูจะฟังยังไงอะเนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะบอกในคลิปก็ได้ เอ้ยพี่เนมตรงนี้ตรงนี้ ไอ้ควายไอ้เดินไปตามกูบอกสิ อะไรเงี้ย ไม่ได้ยินนะ <laughs> ผมพูดเล่น แต่ช่วยกันจำไง ช่วยกันจำนะ เราเดินเลี้ยวนั่นเลี้ยวนี่มานะ โอเค ท่านผู้ชมบอกว่ามึงบอกกูช้าไปป่ะกูลืมจำให้มึง <laughs> ต้องไปดูคลิปเริ่มใหม่ โอเคครับ ตรงนี้เนี่ย ทักษะการขุดเหมืองเนี่ยมันต้องไม่รีบรัดจนเกินไปนะฮะ ถ้าเกิดเป็นแบบไอ้วายต่ำๆเนี่ยยิ่งต้องระวังใหญ่เลย เพราะว่ามันจะมีลาเวยหัวคานะครับ <laughs> ซึ่ง มันจะเผาไหม้เราได้ทุกตลอดเวลานะครับผม โอเค ตอนนี้ pickaxe เราใกล้จะแหกอีกแล้ว pickaxe เหล็กก็ใกล้จะแหกแล้ว แต่เหลือ pickaxe diamond อยู่ โห diamond เจอเยอะว่ะนะครับใน 1.5 อะไรเนี่ย เอ้ย อันนี้มันเป็น map ของ 1.4 หรือเปล่า ใช่ เพราะว่าผมเพิ่งมาอัพเป็น 1.5 ทีหลังนะฮะ เพราะว่าต้องการได้ของใหม่ โชคดีที่ยังไม่ได้ไปนรกไง ไม่งั้นแร่ไม่เกิดอ่ะ ไม่ต้องรีนรกด้วย ปะ อะจะมาผ่าสายตาไปไม่ได้หรอก แหม กูเบรกเอียดเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห เวล 23 นะครับ เยอะมาก เราทำที่ enchant ดีกว่านะ เราไปหาทำหนังสือ โอเคครับ เท่าที่ผมจำมาทางนี้ ทางนี้ แล้วทางนี้ หรือเปล่าวะ นี่ทางนี้ อ๋อ ตรงนี้มีถ่านด้วยครับ เราก็เดินลงไปตรงนู้นเป็นทางออก เดี๋ยวเราเอาของมาเก็บก่อนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะครับผม ไม่ได้เลยนะฮะ โอเค โอเค ตอนนี้ค่ำเองเนี่ย เกมว่าค่ำ ถ้าเกิดค่ำเราได้หนีลงเหมืองต่อไง แต่เริ่มไม่ปลอดภัยละ ผมต้องรอบคอบไว้ก่อน เพราะว่า โอ้โห เราได้ของแร่ดำนามาแล้ว นะฮะ diamond เจอบ่อยมาก เห็นไหม ผมลงคนเดียวทำไมไม่เจอวะ ลงกับพี่ไอ้มันไม่เจอ เลยพี่ไอ้แอบโด้ครับ แอบดองไว้นะฮะ แอบใช้คนเดียว โอเค ไงต่อล่ะ อยากเปิดแมปนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เหลือเกิน จะได้เห็นบ้านคนอื่นด้วย จะได้ตื่นตาตื่นอาว ทางไหนวะ อ้าว เอาทางนี้ งงเอง โทษ โทษ โอเค ขึ้นไปครับ เดี๋ยวผมกินนมก่อน แม่งเอานมมาด้วยยังไม่ได้กินเลย นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูครับ ดูดู นี่เป็นรายการสดจริงๆนะฮะ กูไม่มีคัดไปแกะกล่องนมอะไรหรอก แกะสดตรงนี้เลยนะ แกะข้างเดียวด้วยนะฮะ ข้างหนึ่งเล่น Minecraft อยู่ อย่านะ ซอมบี้เพิ่งโผล่มานะ กูสู้อะไรไม่ได้ นะ มีเสียงแกะแล้ว กูเดินผ่านนี่ ตรงไหนมีซอมบี้แสดงว่าตรงนั้นต้องมีพื้นที่ยืนครับ และซึ่งมันจะมีแร่อยู่ นะฮะ ไม่มีช่างหาช่างเหวมันเถอะ อาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ เพราะว่าข้างบนเป็นน้ำนะฮะ เราอย่าขุดครับ เดี๋ยวแม่งทะลักอย่างกับสึนามินะฮะ ไม่ เอ๊ะ โอ้ โอ้โห กลับเลย ค่ำ นั่นบรรยากาศเสียงเหมืองมาอีกแล้ว เยสกลับ จะอยู่รอดไหมเนี่ยวันนี้แร่เยอะซะด้วยนะเนี่ยเสียดาย ไม่กล้าเดินไปไหนไกลอะ เดินไปไหนไกลแล้วก็ เฮ้ย creeper ตุ้มชิบหายตายห่าวายวอดร้องไห้กันเป็นภาษาดักสเต็ปเลยทีเดียว เอาถึงไหนแล้วเนี่ย ทางขึ้นอยู่นี่นี่วะ มีตัวอะไรเปล่าวะ ดาบก็ใกล้แหกด้วย ข้างบนนี้ก็มืดนะมี monster เกิดแน่นอนเผื่อมันลงหล่นลงมาปุ๊บแล้วก็ตุ้มการนี้ทำไงอะนะฮะ อ้าวติดอะไรเนี่ย เราไปสำรวจตรงนี้มั่งดีกว่าครับยังไม่ได้ไปเลย มืดด้วย เหมือนจะเป็น ทางยาว เอาเหล็ก เอาโปรแกรมล้างไฟล์ขยะเตือนอีกแล้วเดี๋ยวค่อยไปล้างอ่ะ โอ้เยอะเนี่ยเยอะเนี่ยถ้าเกิดเป็นในเซิร์ฟนี่มีระบบ job นี่ miner ผมมีตังค์รวยแล้วนะอ้าวตันแล้วเหรอ ตันแล้วก็ปักไฟไว้หน่อยกันตัวอะไรเกิดปะ กลับ มาเพื่อเจอเหล็กนะฮะก็ยังดีอ่ะ ดีกว่าเจอหินเพียวๆ เราเดินทางนู้นต่อ พลาดไม่ได้แล้วเอาแต่กูพลาดแล้ว อ้าวกูเตี้ยนะ สูงนะ แม่ติดตรงเพดานนะฮะติดไหนไม่ติด แจ็คกี้ แจ็คกี้ oh fuck you that my shit มีตัวอะไรอีกเปล่าวะ ไม่มีแล้วไอตัวที่น่ากลัวที่สุดคือ creeper นะฮะ คือมึงอะไรวะ ตัวอื่นสังเกตไหมฮะตอนเดิมยังมีเสียงซอมบี้ก็ skeleton ก็เสียงกระดูกระหว่างขากระทบกัน <laughs> นะครับต๊อกเก๊กก๊อกเก๊กนะฮะแต่เสียง creeper นี่ไม่มีนะฮะ เสียง creeper นี่คือเป็นเสียงเดินเฉยๆให้คุณสังเกตกันเอาเองนะฮะคือเสียง creeper มันจะเงียบ แต่เมื่อมันจะสังหารคุณ มันจะส่งเสียงก่อนตาย diamond โอ้นี่ไม่ใช่เสียง creeper แต่กูเจอ diamond กูตกใจโอ้ diamond โอ้โห ยำยำยำเลียปาก ตุ้ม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 โอ้ดีใจดีใจ diamond ไม่ใช่โดราเอมอนนะฮะ โดราเอมอน เรียกหาพ่อมึงเลย โดเรมอนเถื่อนต้องเว้นงี้ โอเค ตรงนี้มีทางไปต่อผมจำได้ ซึ่งทางนี้ก็ไกลมากและอันตรายยิ่งขึ้น มีฐานด้วย อ้าวมีเสียงหนูด้วยครับ <laughs> ไม่ใช่หนูครับค้างคาวผมหลอกเล่น <laughs> อ้าวหมด ไปทางไหนดี อ้าว วนกลับมาที่เดิมนี่หว่าแม่ง มีแถวเพดานบอกว่าสังเกตก่อน ปักท็อตมั่วไม่ดีเดี๋ยวแม่งหลงนะฮะ ท็อตก็ไกลหมดละ เอ้ยโอ้โหตกใจหมดค้างคาวโอ้โหนึกว่าตัวเหี้ยอะไรฆ่าแม่ง นี่กูโหดไล่อำมหิตฆ่าสัตว์ตัวที่เล็กกว่า <laughs> เป็นไงล่ะโหดไหม โอเคตรงนี้มีทางไปต่อด้วย เฮ้ยหัวตัวอะไรปะวะ อ๋อไม่มี เกมนี้นะฮะแน่นอนครับ ศัตรูของสตีฟ คือ monster นะครับผม เดี๋ยวตรงนี้ต้องระวัง และหินตรงนี้แน่นอนครับเกิดมาจากลาวาปฏิสนธิกับน้ำนั่นเองนะครับ <laughs> จะเกิดเป็น obsidian นะครับผม ถ้าผมจำทางกลับบ้านทางกลับบ้านไม่ได้ผมรู้คุณรู้ไหมผมทำไง แน่นอนครับเกรียนๆเลยขุดตรงขึ้นไปเลย <laughs> ไปหาดินฟ้าอากาศแต่ถ้าเกิดเป็นตอนคืนก็ชิบหายตามกันไปนะฮะโอเคขุดเลย มีลาวาปะวะเช็คก่อน ไม่มีครับหินดิบ โอเคครับขุดไปเลยครับ จะเอาไปทำอะไรอ่ะ Enchant Table นะครับผมแต่ขุดเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ใช้อะไรนะฮะ โอ้ยเป็นหินที่แม่งถึกที่สุดนะฮะต้องใช้ Enchant อะไรวะ ไอเอฟเฟกอะไรวะอะไรไม่รู้ไอที่มันขุดไวๆอ่ะมันถึงจะขุดไวนะฮะแม่งขุดเวลสูงๆนี่ขุดแบบเหมือนหินปกติเลยนะแปะอย่างนี้เลย เอาสัก4อันก็พอเนาะขี้เกียจขุดแล้วเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าตั้งแต่เช้าแล้วเสียงเพลงขึ้นขนาดนี้ แตกสิเฮ้ยชักให้มันไวๆแตกแล้ว <laughs> โอเค จิ้ง ถือดาบไประหว่างทางครับ เดี๋ยวนะฮะเราเริ่มเจอปัญหาแล้วครับคือ ทางกลับ อ๋อ โอเคความจำดีอยู่ความจำดีอยู่ เกือบโง่ดักดานแล้วนะไอ้ยะนั่นไง อ้าวได้แล้วครับ potato ได้ potato แล้วครับโอ้โหมันฝรั่งทอดกรอบเราจะไปสร้างโรงงานเลกันนะฮะเดี๋ยวก่อน ทางไหนนะทางนี้ใช่ไหมก่อนกูไปกูเห็นทางว่ะ ผมได้ยินเสียงตัวอะไรว่ายน้ำมาเมื่อกี้ อ้าวไม่มีเฮ้ยอะไรเขียวๆวะอ๋อไม่ใช่ สงสัยจะคิดไปเอง แปะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไร เฮ้ยไม่ได้คิดไปเองไม่ได้คิดไปเองกูไม่ได้คิดไปเอง โอ้โหทำไงดีครับทีนี้โอ้โหกูจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยเวล25ของเต็มกำลัง ทำไงดีวะ แม่ง เอาละครับ ฮึบ ไม่ถึง เอามึงถอยไปทำไมแล้ว เข้าใกล้ไม่ได้เฮ้ย ไงดีวะ ชิบหายชิบหายชิบหาย ไม่เกย กูจะได้กลับบ้านดีไหมเนี่ย กูจะมีชีวิตกูจะมีขามีนิ้วครบ10 นิ้วไหมเนี่ยไปบ้าน เสือกมาเจอตัวอะไรทางกลับบ้านเนี่ยโอ้ยพี่ไอ้ก็มาอยู่ใครก็ได้ช่วยกูด้วย ไอสัตว์มันไส้ดีเฉาะหำแม่งเฉาะแม่ง เฉาะแม่งเฉาะแม่ง เฉาะแม่งอย่าเชียวนะ กำลาวาทะลักแล้วครับหนีกัน โอ้ โห นะฮะ รอดไปได้อย่างฉุดเฉียว รอดไปได้อย่างเฉียวเจียว <laughs> โอ้สะเก็ดระเบิดเกือบ อะไรวะกระเด็นโดนลูกกระทะเบื้องซ้ายแล้ว <laughs> โชคดีนะมีการโยกหลบทัน <laughs> มีการสะบัดทันนะฮะ เฮ้ยเสียงอย่างนี้บรรยากาศไม่ดีอีกแล้ว หรือว่าค่ำเนี่ยขอให้เช้าเหอะนะฮะขอพระเจ้าทรงโปรด พระเจ้าเห็นใจกูเสมอเช้าแล้ว ไม่มีตัวอะไรหรือเปล่าไม่มีจริงๆด้วยโอเค ขึ้นบ้าน ในสุดก็รอดแม่ ได้ของดีกลับบ้านไม่ใช่มีตัวอะไรอยู่หน้าบ้านอีกนะไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะจ๊ะ เอ้ามึงออกมาไงอีกเนี่ยตายมึงออกมามึงต้องตายสัตว์ ไอ้ดรอปเนื้อด้วยเอาดรอป โอเค รอดแล้วนะฮะโอ้โหเป็นไงเดี๋ยวนะผมไอ้นี่กันแยกวัตถุดิบนะครับผม รอดแล้วดีใจนะฮะ Obsidian หิน หิน จึ๊บจึ๊บหินเหล็กไฟมันจะเป็นวงดนตรีแล้ว โอเคครับ มีอะไรอีกอ๋อมีเผาเหล็กไว้เลย ในสุดกูก็รอดจาก ภัยอันตรายทั้งปวงนะครับผม <laughs> โอเคครับ หมดเวลา EP แล้วนะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบายไปก่อนนะครับผม โอ้ย กูรอดเว้ยขนแขน stand up ขนหัวลุกสู้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบายไปนี้ครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกัน EP หน้าครับผม โอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับ ชอบก็กดไลค์กันด้วย ชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe นะครับผม และเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับ โดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน channel ของ GNgamer ได้เลย และสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอบายไปแค่นี้ผมสวัสดีครับ เจอกันในน้อง